สวัสดีค่ะ ชื่อนะคะผอ.ประไพวรรณแสนเมือง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยอดชาติวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่งค่ะ
โรงเรียนของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนสุขภาวะ ซึ่งมีการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ปัญหาเป็นฐานหรือว่า พี บี แอล นะคะ ซึ่งในรายวิชา พี บี แอล เนี่ยก็จะเน้นกระบวนการศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเอง ดังนั้นเราจึงอนุญาตให้เด็กนักเรียนนำโทรศัพท์มือถือมาโรงเรียนได้ แต่ทีเนี้ยพอเราอนุญาตไปแล้ว เราก็ สังเกตเห็นว่าเขาใช้มือถือไม่เป็นเวลา จนถึงขั้นที่ว่าเสพติดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นตอนเช้าๆตอนมาโรงเรียนเนี่ยแทนที่เขาจะ ปฏิบัติสถานที่ ทีนี้มันมีจุดที่เราทำให้เราเห็นว่าปัญหาเนี่ยมันเริ่มใหญ่แล้วก็รุนแรงมากขึ้น คือ เวลาเข้าแถวเคารพธงชาติในตอนเช้าก็เริ่มมีเด็กที่จะเป็นลมวูบหมดสติ บ่อย แล้วก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เขาร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง ร่างกายอ่อนแอ เขาก็จะเป็นลมหลับในห้องเรียน เพราะว่าตอนกลางคืนเขา พักผ่อนไม่เพียงพอ เขาเล่นโทรศัพท์มือถือดึกอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ส่งผลกระทบ คณะครูเราก็ได้ พี แอล ซี กัน แล้วก็คัดเลือกจากปัญหาหลายๆปัญหานะคะ แล้วก็ลงความเห็นว่าปัญหาพฤติกรรมหน้าจอเนี่ยเป็นปัญหาเร่งด่วนที่ควรจะต้องรีบแก้ไข เพราะว่ามันทำให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมา
ดังนั้นเวลา ที่ทำงานมันก็จะมีปัญหาตรงในเรื่องของการวางแผน อย่างแรกคือ เราค่อนข้างที่จะซีเรียสเกี่ยวกับ การวางแผนว่าเราจะทำยังไง ให้คนเขาเข้าใจว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ นะครับ เราก็เลยเล็งไปที่การสร้างวิสัยทัศน์ร่วมกัน ระหว่างผู้ ทำโครงการเอง ครูในโรงเรียน นักเรียน หรือผู้ปกครอง แล้วก็คณะกรรมการสถานศึกษา หรือผู้ที่เกี่ยวข้อง เราก็เลยเล็งว่าเออถ้ามันเข้าใจตรงกันแล้ว มันจะต้องเดินไปด้วยกันได้แน่ๆ จะมองการดำเนินโครงการไว้เป็นสามระยะนะครับ ก็คือต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำ นะครับ ทีนี้ต้นน้ำนะครับ เราค่อนข้างให้ความสำคัญไปที่การสร้างวิสัยทัศน์ร่วมกัน ระหว่างของโรงเรียน ผู้ปกครอง หรือผู้รับผิดชอบโครงการ รวมไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องอื่นๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรามีความเข้าใจตรงกัน ในเรื่องหนึ่งเรื่องที่เราจะทำ อย่างเงี้ยครับ แล้วมีวิสัยทัศน์ร่วมกัน เป้าหมายร่วมกัน โครงการมันก็ต้องดำเนินไปได้ด้วยดี
เราประชุมในส่วนของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานก่อน แล้วก็ประชุมผู้ปกครองนักเรียน เราก็มีมติตรงกันว่าหนึ่งก็คือ ในเรื่องของโทรศัพท์ตรงนี้แหละ ก็คือผู้ปกครองเสนอเองเลยนะคะ ว่าไม่อยากให้เอาโทรศัพท์มา ก็ยอมรับว่าถ้าเอามาก็คือเด็กไม่สนใจเรียน
สำหรับกิจกรรมที่ทำกับผู้ปกครองที่เราเกี่ยวกับโครงการนี้นะครับ เริ่มแรกก็คือการสร้างความเข้าใจร่วมกัน ดังนั้นผู้ปกครองนะครับก็เลย จะต้องทำ เอ็ม โอ ยู กับทางคุณครูก่อน นะครับ เพื่อ ไปในแนวทางเดียวกัน
เป็นนโยบายที่ดีนะคะของโรงเรียนมาประชุมผู้ปกครองและก็นักเรียนไม่ให้นักเรียนถือโทรศัพท์มาโรงเรียน มีใบไปให้ผู้ปกครองค่ะ คือบอกว่าไม่ให้นักเรียนเล่นโทรศัพท์ แล้วก็ไม่ให้ถือโทรศัพท์ไปโรงเรียน ก็ถือว่านโยบายของโรงเรียนดีมากเลยค่ะ
กิจกรรมการอบรมเลี้ยงลูกอย่างไรไม่ให้ติดหน้าจอ อันนี้เราจะทำกับผู้ปกครอง เพราะอย่างที่บอกว่าเราเล็งเห็นว่าปัญหาเนี้ยมันเกิดขึ้นกับนักเรียนแล้ว ถ้าเราแก้ที่โรงเรียน มันก็ยังไม่จบอย่างเงี้ยครับ ถ้าผู้ปกครองเข้าใจแล้วก็ มีความรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมหน้าจอของเด็กแต่ละช่วงวัยเนี่ย มันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ช่วยให้คุณครูได้ เสร็จแล้วพฤติกรรมอื่นๆนะครับของนักเรียนเนี่ยมันก็จะส่งผลเพราะว่าอยู่โรงเรียนก็ส่งเสริม อยู่ที่บ้านก็ส่งเสริม
เข้าอบรมค่ะ เรื่องเด็กติดจอค่ะ แล้วหลังจากอบรม อาจารย์ก็ตั้งกฎขึ้นมานะคะ ร่วมกันตั้งกฎว่าให้เด็ก เล่นโทรศัพท์เป็นเวลานะคะ หลังจากนั้นก็ดีขึ้นนะคะ ใช้โทรศัพท์ก็เป็นเวลา กลับไปจะช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านให้เสร็จก่อน ค่อยเล่นโทรศัพท์อะค่ะ สามทุ่มก็นอน
ให้เด็กๆเนี่ยเขาได้เลือกในกิจกรรมที่เขาชื่นชอบ มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น แล้วก็เลือกชมรมที่เขาอยากเข้าร่วมด้วยตัวเอง เพื่อที่จะคัดเลือกกันอีกทีนึงว่า กิจกรรมที่เขาเลือกมาเนี่ยมันเหมาะสมกับบริบทของโรงเรียนเราไหม ต้องเป็นกิจกรรมที่ เกิดประโยชน์และก็สร้างสรรค์ มันสามารถพัฒนาทักษะและก็ศักยภาพของ น้องๆคนอื่นได้ไหม จนเขาคัดเลือกมาทั้งหมดเหลืออยู่ประมาณ หก กิจกรรมค่ะ พอเขาได้มาเข้าร่วมก็รู้สึกว่าเขาดูตื่นเต้นนะคะ แล้วก็มีความสุขในการทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆมากขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างชุมนุมออนไลน์สร้างรายได้อย่างเงี้ยค่ะ เมื่อก่อนมันจะมีเด็กคนหนึ่งที่เขาอยู่ป ห้า จะเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยพูด <laughs> ทำงานช้านะคะ เหมือนเขาแบบโลกส่วนตัวสูงอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเขาได้มาอยู่ในชุมนุมนี้ คุณครูก็จะพาทำสติกเกอร์ไลน์อะค่ะ เพื่อที่สร้างรายได้ เหมือนเขาได้แสดงออกถึงความสามารถของเขา ซึ่งเมื่อก่อนครูก็ไม่ทราบ เพราะเขาเป็นเด็กที่ค่อนข้างเก็บตัว แล้วก็อ๋อ พอเขามาอยู่ตรงนี้เขาได้ทำ แล้วก็รู้สึกว่า อืม เขาก็มีความสามารถเหมือนกันนะ
ชื่อตั้งใจค่ะ อยู่ชมชมรมออนไลน์สร้างรายได้ค่ะ พออยู่ในชมรมค่ะ ก็มีคุณครูคนอื่นๆค่ะที่อยู่ในชมรมแล้วก็เพื่อนในชมรมช่วยค่ะ แล้วก็ออกมาเป็นงานที่ต้องการค่ะ ชอบค่ะ เพราะว่า น่าจะเป็นเพราะเราใส่ความตั้งใจลงไปด้วยค่ะ รู้สึกดีใจอยู่ค่ะ เพราะว่าอยากทำตั้งนานแล้วค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราอยู่ในชมรม ทุกเช้าเราก็จะมารดน้ำต้นผักของเราครับ ก่อนที่จะไปเข้าแถวครับ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับ ที่ไม่ต้องไปติดมือถือครับ
ชมรมห้องสมุดดี เพราะว่าได้อยู่ในห้องที่เงียบๆค่ะ แล้วก็ได้ฝึกทักษะการอ่านเพิ่มค่ะ แล้วก็ลดการเล่นมือถือด้วยค่ะ
อยู่ในชมรมไกด์ตัวน้อยนะครับ แต่ก่อนตอนยังไม่มีชมรมก็จะเล่นอย่างเดียวครับ ไม่หาเวลาว่างอย่างอื่นทำอะไรเลยครับ พอตอนมีชมรมก็แบ่งเวลามากขึ้นครับ แบ่งเวลามาทำงานกลุ่มงานชมรมมากขึ้นครับ
ปลายน้ำก็คือกิจกรรมที่เราจะสรุปนะครับ มีเวทีสรุปโครงการทั้งหมดว่าแต่ละชุมนุมที่เราได้ดำเนินการมาเนี่ยผลเป็นอย่างไร รวมถึงสรุปโครงการว่าโครงการที่เราดำเนินมาทั้งหมดเป็นอย่างไร แล้วก็ feedback ต่อเพื่อไปสู่ในปีต่อไปครับ ที่เรียกมา พี แอล ซี นะครับครูจะจัดงานที่เรียกว่า วาย ซี เอส Festival เกิดขึ้นขอความคิดเห็นของแต่ละชมรมนะครับว่าในงานเนี่ยถ้าจัดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับแต่ละชมรมนะครับจะจัดกิจกรรมอะไรบ้าง เราได้ทำกิจกรรมร่วมกันจากความตั้งใจของเราจริงอยากให้มันเกิดจริงๆไม่ว่าจะเป็นชมรมต่างๆที่เกิดขึ้นครูอยากให้มันเป็นโครงการที่เกิดจากพวกเราจริงๆ
อย่างปีที่แล้วทำโครงการโภชนาการก็ได้มีโอกาสเขียนเขาเรียกว่าเขียนบล็อกหรือเปล่าคะก็ก็มีโอกาสได้เข้าไปเขียนเหมือนกันก็รู้สึกแบบดีนะคะเราเราก็ได้เผยแพร่กิจกรรมเราให้เพื่อนๆคนอื่นเขาได้รับทราบปีนี้ก็ เห็นมีโปรแกรมที่ว่าประเมินก่อนหลังนะคะของของโครงการตัวนี้ก็ถือว่าดีเพราะว่าเป็นการ ติดตามเพื่อที่จะดูผลว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงขอบคุณที่เล็งเห็นความสำคัญของสุขภาพของนักเรียนแล้วก็สนับสนุนให้โรงเรียนได้เข้าร่วมในกิจกรรมดีๆเพื่อที่จะ ได้ดูแลนะคะเด็กๆลูกๆของเราให้ได้มีสุขภาพที่ดีค่ะ